สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาว TikTok ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแชร์นะครับประสบการณ์นี่นะครับ เกี่ยวกับการนะครับเล่นพระ นะฮะหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจนะครับ ว่าผมเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะ ก่อนอื่นผมต้องบอกงี้นะครับ กว่าผมนะครับจะมาศึกษาเล่นพระรุ่นนี้ได้นะ ก็เจอนะครับผู้คน มากหน้าหลายตานะครับ ทั้งนะครับพี่ๆข้าราชการแน่นอนนะ พี่ๆก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นนะครับที่กรมตำรวจจัดสร้างนะครับ ดังนั้นก็จะมีทั้งผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็พี่ๆที่น่ารักนะครับ มาปล่อยพระนะครับ ให้ผมนะครับ แบ่งปันให้ผมเนี่ยเยอะมากนะครับพี่ๆก็ต้องบอกนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยทำงานนะครับอยู่นะฮะธนาคารนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็พยายามจัดสรรเวลาตัวเองนะครับ ให้ บางทีมีลูกค้านะครับ ทักมาหาผมนะครับ ก็พยายามนะครับจัดนะครับให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะมาส่งพระใกล้ๆที่ทำงานผมจะได้ไม่กระทบกับงานนะครับ ซึ่งก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับ ก็มีวันหนึ่งนะครับ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับ อดีตนะครับ มีตำแหน่ง เรียกได้ว่าสูงเลยนะครับ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ สนใจนะอาจจะ ไปเห็นผมนะครับในช่อง YouTube หรือใน Facebook เนี่ยก็ติดต่อส่วนตัวนะครับ อยากจะปล่อยเช่าพระให้ผมนะครับ ก็โทรคุยนัดกันนะ คุณมาร์คเดี๋ยววันนี้นะ พี่จะเข้าไปที่ใกล้ๆที่ทำงานคุณมาร์คแล้วกัน เดี๋ยวนัดเจอ เดี๋ยวนั่งทานข้าวกันคุยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะ เดี๋ยวพี่มีพระนะมาแบ่งปันให้น้องมาร์คด้วย ผมก็โอ้โหนะดีใจ แต่ตอนนั้นผมบอกเลยนะ ผมยังไม่ทราบเลยนะครับว่า พี่ท่านนี้นะครับเป็นใครนะครับ ก็ นัดเจอกันนะครับ มาใกล้ๆที่ทำงานผมก็นัดที่นะครับสถานที่หนึ่งนะร้านอาหารนะครับ ก็ เจอครั้งแรกก็งงนิดนึงนะก็จะมี พี่ผู้ชายนะครับ เป็นผม มารู้ทีหลังว่าน่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลนะครับ เนื่องด้วย พี่ท่านนี้นะครับ คุณอาท่านนี้แล้วกันนะขออนุญาตเรียกคุณอาท่านนี้เนี่ยค่อนข้างมีตำแหน่งในสำนักงานนะครับ แล้วก็ทำอะไรเกี่ยวกับแบบที่มันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นนายทหารติดตามนะครับหนึ่งท่านนะครับ นะครับ แล้วก็นัดกันนะครับนายทหารก็เฝ้าอยู่ด้านหน้า ผมก็นั่งทานข้าวกับคุณอานะครับ ด้านใน ซึ่งทีแรกก็แน่นอนนะคุณอาก็คุยกับผมนะครับ ไม่ให้ผมเก่งนะ ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะฮะแล้วก็ กินข้าวทานข้าวกันไปด้วยนะครับ สุดท้ายนะ คุณอาก็ พกนะครับพระต้องเรียกว่าหยิบพระขึ้นมาแล้วกันนะครับหยิบพระมาให้ผมเช่านะครับก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นกรมตำรวจนะครับเนื้อทองคำ นะครับ พิมพ์ใหญ่นะกล่องการ์ดครบด้วยผมก็เตรียมสตุ้งสตังนะครับไปนะครับก็ต้องบอกว่าคุยกันก่อนหน้าแล้วนะว่าจะประมาณเท่าไหร่นะผมก็เตรียมสตุ้งสตังกินข้าวเรียบร้อยนะครับก็นะครับ เช่าพระกับคุณอานั้นมาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะได้ดูแลนะครับผู้ใหญ่ ต้องเรียกว่านะครับระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็รู้จัก คุกคีกันนะครับแล้วก็ได้เช่าพระอีกหลายองค์นะครับก็ต้องบอกว่าผมต้องบอกงี้เวลาผมเช่าพระเนี่ยจะมีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่มาแบ่งปันพระให้ผมนะครับ อยากจะให้คุณมาร์คนะครับพี่สบายใจนะบางทีไปปล่อยแล้วนะครับบางทีโดนนู่นโดนนี่แล้วไม่เป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยพี่เห็นคุณมาร์คพูดจานะครับดีพี่ก็เลยอยากแบ่งปันแล้วก็นัดเจอกันนะครับซึ่งผู้ใหญ่หลายท่านนะครับในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ เขาเรียกว่าแวะเวียนนะครับให้ผมไป เรียกผมเข้าไปดูแลเรื่องนี้เนี่ยก็หลายท่านนะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้แต่นะก็มีหลายท่านนะหลายท่านก็มีเพียงแค่มาสอบถามในเรื่องของราคา สุดท้ายก็ไม่ได้ปล่อยเช่าซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผม ไม่ได้ซีเรียสนะบางทีผู้ใหญ่เนี่ยเรียกเราไปให้ดูพระนะครับบางทีก็อาจจะอยากปล่อยเช่าบ้างไม่อยากปล่อยเช่าบ้างแต่ถามตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อยากเช่าทุกองค์นะถ้า นะครับ หลายๆท่านฟังอยู่แล้วพระยังอยู่เนี่ยนะครับถ้าเคยติดต่อคุยกับผมเนี่ยนะครับ แล้วพระยังอยู่เนี่ยผมก็ยังอยากเช่านะครับถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เช่ากันอาจจะเนื่องด้วยหลายๆอย่างนะครับท่านอาจจะยังเสียดายไม่อยากปล่อยแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าท่านอยากปล่อยก็ยังอยากให้นึกถึงนะครับว่าเราเคยคุยกันนะครับหลายท่านเนี่ยต้องบอกว่าเข้ามาถามเนี่ยในเรื่องของพระเยอะนะแต่อย่าบอกว่ามีทั้งผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็มีพี่ๆนะครับ ตามสภ.มาไหมมีนะมีเยอะนะครับมีเยอะแล้วก็หลายท่านก็แบ่งพระให้ผมดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกเลยว่าถ้านะครับถ้าไม่มีพี่ๆทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาเพื่อนๆนะอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันกับผมนะครับ คุณอานะครับคุณ รุ่นน้องหรืออะไรต่างๆเข้ามานะครับถ้าไม่แบ่งปันให้ผมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะจัดทำหนังสือเล่มนี้ได้เลยนะครับพี่ๆต้องบอกนะครับว่าตอนจัดทำเนี่ย ผมคิดอย่างเดียวนะครับว่าอยากนะครับอยากจะให้ หลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจเนี่ยเป็นมาตรฐานเพียงแค่นี้เองจริงนะครับ แล้วก็ปฏิญาณกับหลวงพ่อนะครับว่าผมเนี่ย จะนะครับเผยแพร่หลวงพ่อยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ แน่นอนนะหลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงนะทั่วประเทศ รวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยก็บอกเลยว่าผมต้องการที่จะเผยแพร่หลวงพ่อยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ซึ่งผมก็นะครับทำนะครับเต็มความสามารถเรียบร้อยแล้วนะพี่ๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับผมก็จะทำหนังสือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลายท่านเนี่ยนะครับ ศึกษานะครับตามหนังสือตามเอกสารที่ผมนะครับลงไว้ในหนังสือเนี่ยนะจนปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนนะครับหลายท่านเลยนะครับ ทั้งเช่าทั้งปล่อยเนี่ยเก่งกว่าผมอีกนะครับ ก็ต้องยอมจริงๆนะแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่สนับสนุนนะ ซื้อหนังสือผมนะฮะนี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าพี่ๆไม่ปล่อยพระหรือนะครับไม่สนับสนุนผมไม่ได้เช่าพระกับผมเนี่ยผมไม่มีทางทำหนังสือเล่มนี้มาได้ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะดังนั้นผมอยากจะบอกเลยนะครับ ว่าประสบการณ์จากการเล่นพระนะครับ ต้องเรียกว่าเล่นพระเนาะในวงการจะเรียกว่าเล่นพระนะครับหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ ผ่านผมมาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะพี่ๆ นะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังรับเช่ารุ่นนี้อยู่นะครับ ถ้าพี่ๆมีนะครับ เคยคุยกับผมหรือเป็นลูกค้าใหม่ ยังไม่ได้ตกลงที่จะปล่อยนะครับ สามารถติดต่อนะครับ มาปล่อยเช่าผมได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 097 229 9888 นะครับ Line ID @mark mark 66 ตัวนะครับ พระเครื่องพระบูชานะครับ หลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจนะครับ หรือจะเป็นพระเครื่องพระบูชาพระเหรียญนะครับ เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนะครับ ที่มีมูลค่ามีราคา รวมถึงของสะสมนะครับ เก่าๆนะครับของโบราณที่พี่ๆคิดว่ามีมูลค่าสามารถแอดนะครับในช่องทางเดียวกัน ติดต่อหาผมได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมยินดีรับเช่าหมด ถ้ามีนะครับมูลค่ามีราคาเล่นหาในวงการนะครับ แต่ละแบบแต่ละพิมพ์นะครับก็ว่ากันมานะครับ ตกลงนะฮะราคากันได้เนี่ย ผมมีบริการรับเช่าถึงที่นะครับถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับ ยังไงนะฮะก็ฝากพี่ๆนะครับ มีพระเครื่องของเก่าของสะสม อย่าลืมนึกถึงผมนะฮะนึกถึงมาร์ควินคนนี้นะครับ ยินดีบริการพี่ๆนะครับจากประสบการณ์นะที่ผมศึกษานะครับด้านนี้มานะครับ ยังไงก็เรียกผมใช้บริการได้นะ ยินดีรับซื้อนะครับ สภาพสวยๆเนี่ยนะครับ ผมรับซื้อราคาสูงแน่นอนนะฮะยังไงใครมีพระเครื่องนะอย่าลืมติดต่อเข้ามาเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมสนับสนุนนะครับ ผมด้วยนะฮะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ